5, 4, 3, 2, 1, go.
ด้านในด้านในใช่ ดัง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 ใช่ ใช่ใช่ใช่ เอาใช่ใช่ใช่ โอเคครับเรียกสติสมาธินิดนึง เอาเงินไหม เอาความจริงใจใสซื่อมาคุยกันร้อนไม่ร้อน เอาจริงๆสิ ร้อนไม่ร้อน ร้อนกายแต่ใจเย็น ร้อนไม่ร้อน เหนื่อยไม่เหนื่อย หิวไม่หิว เชื่อได้ไหม โอเคครับ พร้อมแล้วกล่าวตามครับข้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ให้ดวงวิญญาณทั้งหลายเหล่านี้
เชิญเลยครับต่อยอดใช่ไหมครับจุดนี้ผม
จงไปสู่สุคติ
ฝากผมก็ได้ครับสาธุ
ในภพเบื้องหน้า
ต่อยอดครับต่อยอดครับ ต่อยอดครับ
ขอเดชะบุญทานการกุศล
ต่อยอดครับนี่ก็ได้ครับ โอเคครับต่อยอดครับ
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญตน
ต่อยอดนะครับ
เก็บศพไร้ญาติ ล้างป่าช้าในครั้งนี้ เป็นทานบารมี ให้ข้าพเจ้าและครอบครัว มีแต่ความสุข ความเจริญ โรคร้ายภัยพิบัติ อันตรายทั้งหลาย อย่าได้เกิดมี ขอผลแห่งบุญนี้ ส่งไปให้ถึง ซึ่งนิพพานณปัจจโยโหตุ
ต่อยอดนะครับ
ข้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอขมาโหสิกรรม แด่เทพเทวดาทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจ อมนุษย์ สัตว์โลกทั้งหลายทั้งมวล ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกิน
ต่อยอดครับพี่
ต่อหน้าและรับหลัง
สาธุครับ
ตั้งใจไม่ตั้งใจ จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ขอผลแห่งบุญนี้ ให้ข้าพเจ้าพร้อมครอบครัว
สาธุครับสาธุครับ
ประสบแต่ความสำเร็จ ความเจริญ ทุกทิวาราตรี เทินสาธุอนุโมทนาบุญทุกท่าน ส่งทุกให้ผู้ชายครับผู้ชายรวบรวมมาจากด้านบน แล้วก็ใช้ ใช้ใช้ใช้ เฮงเฮงเฮง เอาเงินไหม เอาทองไหมสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหม ปรบมือสาธุครับ
ต่อยอด สาธุครับ
ท่านใดที่จะต่อยอดครับเชิญนะครับที่เต็นท์นะครับเยอะแยะเสร็จแล้วครับ ในเต็นท์สีเขียวเขียวฟ้าๆนะครับน้ำเงินน้ำเงินครับ ท่านใดที่ต่อยอดเชิญเลยนะครับ โอ้ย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  เอาเฮงเฮงเฮง รวยรวยรวย ขอเสียงคนไหนที่จะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหน่อยเร็ว เฮงเฮงเฮง เอาเฮงเฮงเฮง รวยรวยรวย เฮ้ย เฮ้ย เอาใช่ใช่ใช่ เอาใช่ใช่ใช่ ขอเสียงทีมงานสว่างสมบูรณ์หน่อยเร็ว เฮ้ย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  ขอเสียงทีมงานสระแก้วหน่อยเร็ว เฮ้ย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  เอาก่อนไหนก็ได้ก่อนตูดกันเองสนุกนะครับก่อนไหนก็ได้เฮ้ย เฮ้ย ใช่ใช่ใช่ เฮงเฮงเฮง เฮงเฮงเฮง โอ้ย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  เฮงเฮงเฮง รวยรวยรวย รวยรวยรวย เฮ้ย เฮ้ย ใช่ใช่ใช่ เอาเงินไหม เอาทองไหม แข็งแรงเอาไหม อนุโมทนา จากนั้นนะครับ ทุกพรรษาก็เป็นมาตั้งตาจริงๆ น้องอายุ30 30ทำไมสวย เสียงตึงตึงตังร้องเอาขาวจังขาวดังขาวมวย ยิ้มยังหวานด้วยฟ้าป่วยจะโดนจากเหงา โอ้ย โอ้แม่ดู วันนี้ถูกหวยไหม เดียว โอ้แม่เท้าเดียวกันร้องแม่เราจัง เอาใจแค่นี้ก่อน โอ้ โอ้ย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  เฮงเฮงเฮง กี่รอบแล้ว ด้านนอกไม่ต้องรีบด้านไหนรออยู่โอ้ย
ต่อยอดครับต่อยอดครับ
เฮงเฮงเฮง รวยรวย อนุโม ทนา อนุโมทนา อนุโม ทนา ใช่ ใช่ เอาใช่ใช่ใช่ เอาเฮงเฮงเฮง เอารวยรวยรวย เอาเงินไหม เอาทองไหม สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเอาไหม ขอเสียงคนที่สวยที่สุดหน่อยเร็ว โอ้ ยโอ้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 ย เฮงเฮงเฮง เอารวยรวยรวย ขอเสียงทีมงานกำแพงเพชรหน่อยแล้ว โอ้ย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  เฮงเฮงเฮง เอารวยรวยรวย ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ เอาใช่ใช่ใช่ เอาใช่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  ครบหรือยัง ครบแล้วเข้ามาครับ อันนั้นครบยัง ครบแล้ว ขออนุญาตปิดเพลงครับ ขออนุญาตปิดเพลงครับขออนุญาตปิดเพลงครับ ขอบคุณครับ เข้ามาเลยครับเข้ามาครับใครได้ขึ้นแล้วเข้ามาครับเข้ามาข้างในเลยครับ ถอดหมวกถอดแว่นตาดำออกครับเพื่อเราเห็นหน้าเห็นตาเราว่าเราจุดใดเราทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรครับขอบคุณครับ เอาทั้งหมดทั้งหมดใช่ ใช่ใช่ใช่ เอาเฮงเฮงเฮง เอารวยรวยรวย รอบที่หนึ่งพึงประสงค์จำนงหมายสาธุเอาครับ เอาใหม่รอบที่หนึ่งพึงประสงค์จำนงหมาย รอบที่สองทุกข์กับกายคลายปัญหา รอบที่สามพ้นบ่วงกรรมที่ทำมา ทั้งสามรอบสมมุราผาสุขเอ้ย อนุโมทนา อนุโมทนา พร้อมยังครับ ถอดหมวกออกครับ
อย่าลืมมีดผมนะ
ถอดหมวกออกครับ นี่ครับพร้อมแล้วกล่าวตามกันครับข้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ให้ดวงวิญญาณทั้งหลายเหล่านี้ จงไปสู่สุคติ ในภพเบื้องหน้า ขอเดชะบุญทานการกุศล ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญตน เก็บศพไร้ญาติ ล้างป่าช้าในครั้งนี้ เป็นทานบารมี ให้ข้าพเจ้าและครอบครัว มีแต่ความสุข ความเจริญ โรคร้ายภัยพิบัติ อันตรายทั้งหลาย อย่าได้เกิดมี ขอผลแห่งบุญนี้ ส่งไปให้ถึง ซึ่งนิพพานณปัจจโยโหตุ ข้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอขมาโหสิกรรม แด่เทพเทวดาทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจ อมนุษย์ สัตว์โลกทั้งหลายทั้งมวล ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกิน ต่อหน้าและรับหลัง ตั้งใจไม่ตั้งใจ เอาไหม รถถังเอาไหมเครื่องบิน รถไฟ ขีปนาวุธ ส่งอิสราเอลให้หมด โอ้ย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  อ่ะเร็วๆครับเร็วๆข้างในรออยู่ รอได้รอได้ ขยับซ้ายขวาขยับซ้ายขวาครับ อย่าเพิ่งครับอย่าสาดนะครับไม่เสียเวลาที่เราจะไป เกินมีการเบรกด้วยเอาเข้ามา
มีผ้าเปียกหรือเปล่าน้องเอก
รถไฟมาครับรถไฟใต้ดิน โอ้ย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  ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ขอเสียงคนจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่5หน่อยเร็ว ยังดี5ก็เอา เอาหมดแล้วขอให้ถูก รอบที่1พึงประสงค์จำนงหมายสาธุ รอบที่2ทุกกับการคลายปัญหา รอบที่3พ้นห่วงกรรมที่ทำมา ทั้ง3รอบสมอุราภาสุขเอ้ย อนุโมทนา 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 ขอเยังครับกำลังพร้อมยัง ใครไม่ทูบครับรับทูบมาเลย นะคนนั้นไม่ทูบนี่ วันนี้ผมไม่ได้ไปอะไรเลยนะครับแบะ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 96แบะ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  รู้เรื่องนะพร้อมแล้วกล่าวตามครับ ถ้า เอาพัดลมมาครับเอามาเลย เขาจะได้เห็นใจเราไม่ร้อนครับ ร้อนไม่ร้อน test เสียงหน่อย test สมาธิสติของท่านก่อนร้อนไม่ร้อน เหนื่อยไม่เหนื่อย หิวไม่หิว พร้อมแล้วกล่าวตามครับ เราจะขอขมาก่อนนะครับขอขมาดวงวิญญาณขอขมาที่สิ่งที่เรา ได้บนบานศาลกล่าวไว้และเราไม่ได้ไปแก้บน ตั้งใจ วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา นะโมพุทธายะ วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา นะโมพุทธายะ วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา นะโมพุทธายะ ข้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ให้ดวงวิญญาณทั้งหลายเหล่านี้ จงไปสู่สุคติ ในภพเบื้องหน้า ขอเดชะบุญทานการกุศล ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญตน เก็บศพไร้ญาติ ล้างป่าช้าในครั้งนี้ เป็นทานบารมี ให้ข้าพเจ้าและครอบครัว มีแต่ความสุข ความเจริญ โรคร้ายภัยพิบัติ อันตรายทั้งหลาย อย่าได้เกิดมี ขอผลแห่งบุญนี้ ส่งไปให้ถึง ซึ่งนิพพานณปัจจโยโหตุ ข้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอขมาอโหสิกรรม แด่เทพเทวดาทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร พูดผีปีศาจ
อันนี้แป้งอย่างอ่ะพอ
มนุษย์ สัตว์โลกทั้งหลายทั้งมวล
อ๋อกะ
ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกิน
ดีกว่าแป้งอ่ะ
ต่อหน้าและรับหลัง ตั้งใจไม่ตั้งใจ จากอดีตจนถึงปัจจุบัน
จะเอาเนี่ย
ขอผลแห่งบุญนี้ ให้ข้าพเจ้าพร้อมครอบครัว ประสบแต่ความสำเร็จ ความเจริญ ทุกทิวาราตรี เทินสาธุอนุโมทนาบุญครับผู้ชายรวบรวมธูปได้ครับ คนเดียวครับปักไว้บนหรือส่งเจ้าที่ก็ได้ แล้วก็ใช่ ใช่ใช่ใช่ เฮงเฮงเฮง รวยรวยรวย ปรบมือ อ่ะโอ้ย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  โอ้ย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  เฮงเฮงเฮง เอาเฮงเฮงเฮง เอารวยรวยรวย ใช่ ใช่ เอาใช่ใช่ใช่ เอาใช่ใช่ใช่ เอาเฮงเฮงเฮง รวยรวยรวย โอ้ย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  เรามีรูปแบบด้วยนะ การงานวัด
นี่ เดี๋ยวอย่ายอมแพ้นะ
เฮงเฮงเฮง เอาเฮงเฮงเฮง เอารวยรวยรวย เอารวยรวยรวย ขอเสียงคนที่สวยที่สุดในโลกหน่อยแล้ว โอ้ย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  เฮงเฮงเฮง รวยรวยรวย ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ คนจบคนจบคนจบคนคนจบคนจบคนจบคนเดินดังเลยเดินดังเลยเดินดังเลย โอเคใช้ได้ใช้ได้ โอ้ยโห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 ย เฮงเฮงเฮง เอารวยรวยรวย เอาเงินมา เอาทองมา สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเอามา เข้ามาครับรับธูปคนละหนึ่งดอก ใช่ ใช่ใช่ใช่ เมื่อกี้นางรำเรามันไปหน่อยเตลิดเปิดเปิงทางด้านนู้นเลยนางรำเรา คนไหนที่อยากอายุยืนนะครับมีเคล็ดลับนิดเดียวครับ ทาน150ครับไม่มี limit ที่เต็มร้อย
อ๋อไม่หนูต่อตรงนี้ค่ะ
ต้องน้ำอุ่นประมาณ2 ขวดเบาหวานจะขึ้น
ทำงาน
นี่ลุกคนสวยครับลุกป่าช้าแดงครับ ป่าช้าไหนไม่มีลุกนี่ถือว่าสละสิทธิ์ครับ ขอบคุณครับ
ไม่ใช่ใจหมดจากหลวงพ่อขุนหารนะครับ ที่
เอาได้ลูกเอาได้ทูบแล้วนั่งลงนั่งลง
ต่อเชิญด้วยนะ
ส่งต่อกันไปครับ
มาจากจังหวัดปราจีนบุรีครับร่วมกตัญญูปราจีน ร่วมกตัญญูปราจีน
ขอเสียงทีมงานร่วมกตัญญูปราจีนบุรีหน่อยเร็ว ระยองด้วยได้ไหม เอาได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราได้ไปแก้บนไว้แต่เราลืม ผมจำได้ว่าบางคนนะบางคนไปแก้บนไว้แก้ไปขอบนบานศาลกล่าวไว้แต่ไม่ได้ไปแก้บนเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ไปแก้บนสวดคาถาบทนี้ พนมมือขึ้นครับตามครับ วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา นะโมพุทธายะ วิญญาณสัมปันโน